สวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับสแตม Power Ranger Talk นะฮะกับการเล่นเกม Power Ranger Legacy War นะครับวันนี้นะฮะผมจะมาเล่นตัวละครที่ผมเพิ่งปลดล็อกมาได้เมื่อสักสัปดาห์ก่อนนี่เองนะครับก็เป็นตัวละครจาก Mighty Morphin Power Ranger นะฮะก็คือตัวนี้นั่นเอง นะครับผม Scorpina นะฮะ Scorpina เนี่ยเป็นหนึ่งใน ขุนพลของ ริต้าริพาซ่านะครับ ตัวของ Scorpina เนี่ย มีบทบาทอยู่ใน Mighty Morphin Power Ranger ฉบับ comic นะฮะ อยู่ได้แค่นิดเดียวเอง ก่อนที่เขาจะหายตัวไปอยู่ในจักรวาลของดาคอนนะฮะแต่ว่าถ้าเป็นในทีวีซีรีส์เนี่ยเขาอยู่ยาวเนาะถ้าจะไม่ผิดน่าจะอยู่ยาว แล้วก็ ไม่แน่ใจว่าหายไปตอนไหนนะครับ แต่ว่า ใน comic หัวเล่มหนึ่งก็คือ Soul of Dragon อ่ะ เขากลับมานะฮะในฐานะของ ผู้ใช้พลังแต่งตัวคล้ายๆลิต้าริพาซ่าเลยนะฮะ เป็นลูกน้องของโลกานะฮะไอหัวแบบหัวกลมๆลอยได้อะซาตาน ใช่ไหมในจูเรนเจอร์เขาจะเรียกว่าซาตานนะ ใน Power Ranger เขาเรียกว่าโลกาครับผมมาเดินเล่นกัน นะฮะตัวนี้ไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่นะครับผมแต่ว่า น่าจะไม่ยากมากเดี๋ยวลองดูนะฮะว่าจะเป็นยังไงบ้าง นะครับ ตัวของ Scorpina เนี่ย มันมีเวอร์ชั่นของอเมริกาด้วยนะมีนักแสดงที่แต่งเป็น Scorpina ด้วยนะฮะ ก็น่ารักดีนะครับผม ฉบับนู้น นะครับตัวของ Scorpina เนี่ยเดี๋ยวหลังๆใน comic จะมีบทนะฮะถ้าเกิดใครฟังสรุป comic เนี่ยถึงตอนที่20แล้วเนี่ย จะเห็นว่าบทเขาน้อยมากนะฮะผมมันนิดเดียวเอง นะครับผม แต่ว่าเดี๋ยวกลับมาแน่นอนไม่ต้องห่วงเลย บทเธอมีนะฮะ โอ้โห ทำไม สู้ไม่ได้เลยพลังน้อยจังบางหรือเปล่าโอ้โห โดนเขาฟันที 3,000 3,000 โอ้โห บางเชียบ โอ้โหอะไรวะเนี่ย โอ้โห เต็มหน้านะฮะ ลองดูซิว่าเราจะชนะเขาได้ไหมวันนี้ นะครับผม ตีไม่เข้าเลยเหรอทำไมมันตีไม่เข้าขนาดนั้นนะ ผมว่าผมก็อัพเยอะอยู่นะเนี่ยถ้าครบทุกอันเลยนะฮะ สมุนผมพลังไม่พอ สมุนผมพลังก็เยอะนะทำไมเป็นงี้ล่ะเดี๋ยวลองกด เพิ่มมาสักหน่อย เดี๋ยว อัพตรงนี้ให้ด้วยอ่ะ มันไม่ได้ดิโอ้โหตีเป็นโอ้โหบางเชียบ สู้เขาไม่ได้เลย เป็นไปได้ไงวะเดนผมก็อัพไปแล้วนะพูดถึงเรื่องอัพผมลืมยังไม่ได้ทำประวัติเดนให้เลย เดี๋ยวทำให้นะฮะ เดี๋ยวจะทยอยทำให้แบบไม่ต้องห่วงเลย ตั้งแต่ เดือนพฤศจิกาเนี่ย ประวัติตัวละคร comic เนี่ยมาเต็มแน่ๆนะฮะเพราะว่า เราไม่ค่อยได้ทำเรื่องของเล่นแล้วของเล่นผมซื้อไปแล้วนะฮะ ตัวที่อยากได้เนี่ยมันก็ ยังหาซื้อไม่ได้นะครับก็เลยจะชะลอไว้ก่อน นะฮะ เดี๋ยวเราเก็บตัวที่อยากได้ครบก่อนแล้วเดี๋ยว จะไปซื้อตัวใหม่ซื้ออย่างอื่นมาเดี๋ยวมาลองดูทีหลังนะฮะแต่ตอนนี้ขอ ทำสรุปข้อมูลไปก่อนนะครับผมใกล้ปลายปีแล้วนะฮะอยากทำเรื่องเอาไว้ให้ เพื่อนๆที่จะเดินทางไปเที่ยวเนี่ยสามารถมีอะไรฟังได้หลากหลายในช่วงปีใหม่นะครับผมปีใหม่จะได้เที่ยวกันชิวๆมีอะไรฟังคนไหนที่ไปเที่ยวก็มีฟังขับรถเดินทางนะฮะคนไหนที่ อยู่บ้านก็มีอะไรนอนฟังไปชิวๆนะครับหวังว่า จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะฮะในการทำสรุป comic นะครับผมเดี๋ยวเราจะทยอยทำออกมานะฮะ ถ้าใคร ฟังไปแล้วแล้วชอบอะไรเนี่ยคอมเมนต์บอกกันบ้างเนาะอย่าง โอ้โหเจอไม่เจอเจอไก่ ตัวมันแรงด้วยนะอุ๊ย โอ้โห ก็เจอแต่พริ้วๆจะสู้เขายังไงวันนี้ โอ้โหต่อได้ทีละพันกว่า ร้องเลยโอ้โห ไปสู้เขายังไง วันนี้ Scorpina เล่นยากนะฮะ บอกเลยว่าท่าของเธอเนี่ยไม่ค่อยมีท่าแบบ ต่อเนื่องเลยมีแต่ท่ากันนะฮะโอ้โหอยากจะร้องว่ะ ยากยากนะ ไม่ใช่ง่ายๆวิธีเล่นตัวนี้โอ้โหแต่ว่าดีตรงที่ท่าป้องกันของเธอสามารถโจมตีได้ นะครับโอ้โหไม่รอดแล้วแหละเดี๋ยวเขาใส่ combo ท่า รวม Legendary Ranger ก็จบแล้ว นะฮะ เนี่ย โอ้ย ผมเพิ่งรู้ว่า Scorpina เล่นยากขนาดนี้นะฮะ ก็รู้แหละว่ายากนะครับผมก็เคยลองเล่นไปแล้วแต่ไม่คิดว่าจะ เจอกับฝีมือโหดๆขนาดนี้หรือว่าเราอยู่ rank อัญมณีต้องลงไปสัก rank X ไหมถึงจะ ใช้ได้นะฮะโอ้โห เมื่อกี้พูดถึง comic นะครับผมใครฟัง comic ก็ซิล่าไปแล้วเป็นยังไงบ้างสนุกไหมนะฮะใครฟังPower Ranger Unlimited แล้วสนุกไหมใครฟัง Mighty Morphin Power Ranger แล้วสนุกไหมยังไงชอบวิธีการเล่าไหมอยากให้เติมอะไรระหว่างเล่าหรือเปล่าก็ บอกกันได้นะครับทำไปเราจะได้ปรับปรุงให้มันดีขึ้นเรื่อยๆนะฮะ เดี๋ยวผมตั้งใจว่า ผมจะทำ สรุป เวอร์ชั่นแรกๆที่ออกมาตอนแรกๆใหม่ นะฮะ ทำเอาไว้ให้ลงสำหรับคนที่ เดี๋ยวเราจะคือผมตั้งใจว่าผมจะแยกตอนนี้ให้ อะไรนะ เป็นอีเวนต์อะเพราะว่า Power Ranger เองมันก็เป็นอีเวนต์เนาะเหมือน Marvel DC อะฮะมันจะมีหลายๆหัวเล่มใช่ไหม แต่ว่า หลายๆหัวเล่มเนี้ยมันก็จะกลายเป็นรวมเป็นหนึ่งอีเวนต์นะครับผมตั้งใจว่าผมจะ ทำเป็นอีเวนต์เว้นไปเลยนะฮะอย่าง ถ้าจำไม่ผิดนะ ตัวของ ไอ้ Before the Grid ไอ้ Before Shattered Grid อ่ะมันจะมีอยู่ประมาณ10เล่มนะฮะจะเป็นตอนที่1ถึง5ของ Go Go Power Ranger มั้งแล้วก็ เป็น Mighty Morphin Power Ranger 0ถึงเท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้เดี๋ยวต้องไปเปิดดูก่อน นั่นแหละผมก็เลยตั้งใจว่าเดี๋ยวไอ้เวอร์ชันนั้นอ่ะผมจะไม่เอาคลิปเก่ามาลงนะฮะ คือมันเป็นการเอาคลิปเก่ามาลงนั่นแหละ นะครับผมแต่ว่า 4-5 เล่มแรกผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยเข้ากับ สิ่งที่ผมทำณปัจจุบันเท่าไหร่ ก็จะมีการเล่าติดๆขัดๆอะไรประมาณนี้เดี๋ยวผมจะทำให้ใหม่ให้มันเป็นสไตล์ใกล้กันนะฮะแล้วก็ เดี๋ยวจะดูว่าเราสามารถ เสริมอะไรไประหว่างในนั้นได้หรือเปล่านะครับอันนี้ผมเล่นมา3ตาไม่ชนะสักตาเลยนะเนี่ยวันนี้เป็นอะไรที่ โอ้โห อยากจะร้อง ตะโกนบอกฟ้า ไม่รู้จะทำยังไง นะฮะ เล่นยากมากเลย โห จะชนะไหมเนี่ยวันนี้4ตาเนี่ย ลำบากใจนะฮะ อ้าว เนี่ยไม่ชนะใครเลยนะเล่นมา หลายนาทีแล้วนะ ยากยากนะฮะ ใครมีทริคในการเล่นตัวนี้เนี่ยก็บอกกันได้นะครับผมเล่นแล้วผมว่าผมไม่ค่อย work เท่าไหร่ สำหรับผมนะ ถ้าใครเล่นแล้วเก่งก็ แสดงว่าจังหวะดีโอ้ เจอใครไม่เจอเจอไกลอีกแล้ว นะฮะ สู้เขาไม่เคยได้เลย โอ้ my god โอ้โหนี่ขนาดหลบนะเนี่ยตีไม่โดนเลยอ้าวอ้าว อ้าวโอ้โห พ่อเอ้ย ครับ หวานเจี๊ยบ สักวันผมจะต้องเล่นตัวนี้ให้ได้ผมรู้สึกว่าไอ้ท่าคือผมเคยเล่นตัวฟรีไปแล้วซึ่งมันก็ไม่ได้แย่อะไรนะฮะตัวฟรีก็สนุกดี แต่ว่า ผมไม่ชอบมันขี้โกงอ่ะถ้าเนี่ย นึกควงซะคือ สู้ไม่ได้เลยนะฮะ ดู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  โอ้โห ขอรูปปกสักรูปหนึ่งไม่ได้เลย นะฮะ ผมจะเล่นจนกว่าผมชนะผมขอรูปปกสักรูปหนึ่งอะวันเนี้ยนะฮะคลิปยาวไม่ยาวไม่รู้อะ แต่ผมจะเล่นจนกว่าชนะให้ได้ นะครับอย่างน้อยต้องชนะสักหนึ่งตานะฮะ หรือว่าคงจะเปลี่ยนผู้ช่วยดีวิ เป็นผู้ช่วยเดิมดีไหมแต่มันก็ โอ้โห โอ้โหแล้ววันนี้มันอันอะไรวะเนี่ยเจอแต่ กูจะร้องไห้ โอ้โหเลือด เฮ้ยวันนี้เรามีสิทธิ์หรือเปล่าเรามีสิทธิ์หรือเปล่าเลือดเขาน้อยนะ เราน่าจะพอมีสิทธิ์บ้างนะฮะ แต่ก็เจอคนหนึ่งเก่งเลือดน้อยๆเอาชนะมาทีหลายทีแล้วนะมันไม่ใช่ว่าเลือดเยอะเราจะชนะเขาได้คนอย่างเดียวนะฮะ เฮ้ย ชนะโอ้โหพ่อเอ้ย ชนะแล้วหนึ่งตานะฮะโอ้โห นี่มันเรื่อง บ้าบอจริงๆนะฮะยากเย็นมากกว่าจะชนะสักหนึ่งตาได้นะครับมาขออีกหนึ่งตา เราเล่นไปกี่ตาแล้ววะเนี่ย 4 5ขออีกหนึ่งตานะฮะตานี้ จะได้เป็น6จะได้2ต่อ4ก็ยังทุเรศแต่ว่าทุเรศไม่รู้สึกทุเรศกับใจตัวเองมากขนาดนั้นก็แค่ทุเรศเฉยๆนะฮะ ปี ผมพูดถึงเรื่องช่องนะฮะ เรื่องช่องเนี่ย ผม อยากรู้ว่ามีใครอยากดูอะไรบ้างนะครับผมตั้งใจจะทำหลายโปรเจกต์มากเลยนะเคยคิดไว้จะทำอันนี้ดีทำอันนี้ดีทำอันนี้ดีไหม แต่ก็ไม่ได้ทำนะฮะเพราะว่า เราไปเล่า comic เนาะหรือว่าอยากให้ลด comic ลงไหม ปกติผมตั้งใจว่าจะเล่า comic ให้มันได้เป็น2เรื่อง ต่อ1สัปดาห์นะฮะ แล้วก็มีเกมโอ้โห เกมเนี่ย สัปดาห์หนึ่งมันคือมันเหมือนได้คุยอ่ะเหมือนได้คุยอยู่แล้วก็รู้สึกโอเคไม่ได้ติดอะไรนะเหมือนได้พูดกับเพื่อนๆที่ดูอ่ะ อยู่แล้วหนึ่งคลิปนะครับผมเพราะว่าเล่าเรื่องเราจะไปนั่งคุยมันก็ไม่ได้ถูกไหมมันก็ต้องมานั่งเล่าในนี้แหละต้องมานั่งคุยกันในนี้แหละ นะครับ ก็เอ๊ะหรือว่าเราโอ้โห เราจะทำไงดี ผมว่า มันจะมีแบบ หรือเราจะลดพวกแบบช่วงไอ้อะไรนะ ช่วงไหนออกดี เราจะได้ทำแบบ คือประวัติตัวละครประวัติอุปกรณ์ อะไรพวกเนี้ย หรือว่าเกรดอะไรจาก comic ดีผมต้องบอกแบบนี้เลยนะสำหรับคนที่รอทีวีซีรีส์นะฮะมันยากจริงเพราะว่าผมดูไม่ครบแล้วผมก็ไม่กล้าพูดด้วย นะฮะแล้วผมก็แพ้อีกแล้ว นะครับผมไม่กล้าพูดจริงๆเพราะว่า เรามีคนที่ดู Power Ranger เยอะกว่าเราแล้วก็เก่งกว่าเราเนี่ยหลายคนมากนะฮะในประเทศเนี่ย มันไม่ได้บอกว่าผมทำช่องแล้วผมต้องเก่งกว่าทุกคนนะผมก็แค่เป็นคนที่ชอบ Power Ranger เฉยๆนะครับผมแล้วก็เป็นสาย comic ด้วย นะฮะเพราะฉะนั้นสายทีวีซีรีส์เนี่ย ยากมากเลยเพราะว่าผม ดูได้หน่อยนึงหน่อยนึงหน่อยนึงนะฮะเพราะว่าทุกวันนี้ก็ แทบไม่มีเวลาอยู่แล้ววันวันหนึ่งก็ทำงานนะฮะกลับมาก็ทำช่อง ทำสรุป comic เนาะ แล้วก็ มีแกะของเล่นบ้างนะครับผมเสาร์อาทิตย์ก็ ดูแลญาติดูแลเยิดดูแลภรรยาอะไรประมาณนี้ เวลาก็จะน้อยก็คือเราหาเวลามาเต็มที่ช่วงนี้มีบุพเพสันนิวาสด้วยนะฮะก็เลยโอ้ยิ่งไม่มีเวลานักเลยไปเวลาไปดูบุพเพนะครับตอนคืน นะฮะก็เดี๋ยวว่าหาเวลาดูแล้วกันเนาะว่าจะทำคลิป สรุปประวัติตัวละคร อุปกรณ์ หุ่นยนต์ อะไรพวกนี้ได้ไหมนะฮะเดี๋ยวลองดูตั้งแต่ว่าจะเล่นเกมไลฟ์เกมด้วยเดี๋ยวจะลองดูว่าไลฟ์ได้ไหม นะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะชนะไปตาเดียวเป็นอะไรที่แบบ ทุเรศทุลังมากนะฮะตั้งแต่เล่นมาเนี่ยจะเป็นครั้งที่3มั้งครั้งที่3ครั้งที่4ไม่รู้แหละที่แบบทุเรศได้ขนาดนี้ นะครับยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะฮะที่ดูกันจนจบคลิปนะครับผมถ้ามีก็โห กราบจริงๆนะฮะตื่นเต้นมากเวลามีใครดูคลิปไปได้เกิน2นาที3นาทีเนี่ยเป็นอะไรที่ดีใจจริงๆนะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะฮะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมขอตัวลาแล้วนะฮะสวัสดีครับ